สวัสดีครับวันนี้ตาต้าพาเที่ยวพาทุกท่านมาดูนะครับ ดอนเมืองเจ๋งนะครับ เนรมิตจากบ้านพังๆกลายเป็น บ้านปังๆนะครับเป็นบ้านมั่นคงนะครับ อันนี้บริเวณนี้ก็จะเป็นคลองเปรมประชากรเนาะ ที่อยู่เขตดอนเมืองฝั่งนี้ก็คือเป็นสลัมนะท่านผู้ชม ฝั่งนี้เป็นสลัมแต่ตอนนี้ กำลังจะแปลงร่างจากสลัมกลายเป็น บ้านสวยงามนะครับ เนี่ยครับตอนนี้คือเขายังไม่ได้ทำนะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะที่เขาทำเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวค่อยๆแพนไปนะ แพนไป ด้านนี้ อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้าน เศรษฐาสิริดอนเมืองนะท่านผู้ชม แต่สิ่งที่เราอยากจะเห็นก็คือฝั่งนี้ครับ นี่เห็นไหมท่านผู้ชม เขาเรียกว่าบ้านมั่นคงเนาะ แต่ก่อนก็จะเป็น สลัมเหมือนเมื่อกี้ท่านผู้ชมแต่ตอนนี้เขาปรับปรุงเป็นบ้านทาวน์เฮาส์เนาะ เป็นห้องแถวติดกันเนาะท่านผู้ชมสวยงามไหม เนี่ย จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยท่านผู้ชม จากบ้านพังๆเป็นบ้านปังๆนะท่านผู้ชมเนี่ยดูสิ บ้านขึ้นเต็มเลยเนี่ยแล้วรัฐบาลเขาก็ช่วยด้วยนะ ช่วยส่วนหนึ่งนะ ช่วยเหลือคนยากจนว่างั้นเถอะเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหม จากบ้านพังๆเป็นบ้านปังๆท่านผู้ชม อันนี้เป็นคลองเปรมประชากร นู้นนะท่านผู้ชมเห็นไหม สุดยอดนะท่านผู้ชมเนาะ จากบ้านสลัมกลายเป็นบ้านสวยงาม ชัดแจ๋วเลย บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นมุมด้านหลังนะครับด้านหลังของ คลองเปรมประชากรนะตรงนี้เนาะ ก็จะมีทาวน์เฮาส์ยาวไปถึงนู้นเลยท่านผู้ชม เนี่ย จะเป็นสำหรับเฉพาะผู้ที่อยู่ในสลัมนะก็คือจะได้สิทธิพิเศษนี้ก็คือสวัสดิการนี้เนาะ นู่นนะท่านผู้ชม ยาวไปนู้นเลยเดี๋ยวจะพาไปดูตึกสีเหลืองด้วย นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ บ้านมั่นคงนะท่านผู้ชมที่อยู่เขตดอนเมืองนะ ด้านล่างนี่จะเป็น คลองเปรมประชากรนะท่านผู้ชม สวยนะท่านผู้ชมเนาะ เนี่ย คือเป็นสวัสดิการของ ทางกทมเนาะที่สร้างสลัมจากสลัมกลายเป็นบ้าน จัดสรรสวยงามเนาะท่านผู้ชม ก็มี ผู้คนมาอยู่อาศัยแล้วนะท่านผู้ชมเนี่ยบริเวณนี้ก็มีผู้คนมาอยู่อาศัยแล้ว ก็จะยาวไปถึงนู้นเลยนนวัด ยาวไปถึงวัดดอนเมืองนู้นเลยท่านผู้ชม ยาวไปนู้นเลย ถ่ายบรรยากาศสวยๆมาให้ดู ก็จะเป็นคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเนาะ ฝั่งนี้ฝั่งตึกเหลืองๆนี้ยังไม่มีใครมาอยู่นะท่านผู้ชม แต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเริ่มจะมีคนเข้ามาอยู่แล้ว ตึกสีฟ้านี่ก็ยังไม่มีใครมาอยู่นะท่านผู้ชม ตึกสีฟ้านี่ก็เพิ่งจะสร้างเสร็จ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ตึกสีฟ้าเนี่ย บ้านสองชั้นนะ บ้านสองชั้นหนึ่งคูหา ฝั่งนี้ก็จะมีคนอาศัยอยู่แล้วนะฝั่งนี้เนี่ย ตึกสีออกครีมขาวเนี่ยมีคนอยู่อาศัยแล้ว มีคนอยู่อาศัยเรียบร้อยแล้ว ก็จะยาวไปถึงนู้นเลยท่านผู้ชม ก็เอา บรรยากาศบ้านสวยๆมาให้ดู อ๋อฝั่งนู้นก็มีคนอยู่แล้วก็มีท่านผู้ชม นั่นแหละมีคนเข้าอยู่แล้วก็มี มีคนเข้าอยู่แล้วก็มี บ้านน่าอยู่เนาะบรรยากาศดีดี ลมพัดดี
ตาต้าพาเที่ยว เดินทางไปทั่วทุกทิวทัศน์ ก็อยากเจอสิ่งที่เหมือนใจเรา ดิ้นรนในแสงไฟสว่างสดใส ตาต้าพาเที่ยว ออกไปไม่ต้องรอเวลา ตาต้าพาเที่ยว เที่ยวจริงๆช้อปปิ้งอยู่สนั่น สุดหูสุดออก ตาต้าพาเที่ยว